สวัสดีครับ พี่เนงครับ วันนี้พี่เนี่ยจะมาไปงานวันเกิดพ่อนะครับ น้องผมนะครับที่ดื้อมากเลยนะครับ ว้ายคือเราเนี่ยเตรียมของขวัญกับน้องผมไว้นะครับ แล้วก็มีเค้กสุดพิเศษแล้วก็ของขวัญสุดพิเศษนะครับ เราไปรอติดตามกันเลยนะครับ ไปเลยนะครับ
Birthday to
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เออน้องมา
Happy birthday to you.
น้องมามา เปิดไฟบัดนี้เปิดไฟ เปิดไฟ
Happy birthday to you.
มามาเป่าเค้ก
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Day to you ครับลูก
เอากล้องมามานุ่นกล้องอยู่นู่นเร็วๆ
พี่ดินมีอะไร นั่งนั่งลงกับพี่นั่งลง
วันนี้พี่ดินจะให้ตังค์พ่อ
ยังไงล่ะครับลูก
ไปเป่าเป่าเค้กเป่าเค้กเลย
อ้าวยกขึ้นมาสิลูก จับได้ครับจับได้ ไม่มีอะไรจับเลยลูก ยกขึ้นมาคุณจับดีๆไม่เป็นไร
มันระเบิดอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่ระเบิดหรอก เอาขึ้นมาเลยจับเลย
จับเลยไม่เป็นไรมันไม่ร้อนเป็นแค่แสงไม่เฉย อ้าวโอเค
เอาเป่าน้องเมาไปเป่าเลยเร็วให้น้องเมาเป่า
อ้าวมามาเป่าช่วยกัน หนึ่งสอง
เมาไปเป่าอีกแล้วเร็ว
เทียนแก้พ่อเทียนแก้พ่อ
โอ้โหเทียนอะไรเท่จริงเนาะ
ไหนกล่องรางวัลกล่องรางวัล
อะไรยังติดอีก
เมามาเป่าเมามาเป่า
เออพอแล้วเอ้าเป่าเยอะมันติดเลย
เออเออเออเท่นะเอาเอามาดับจักเทื่อเอา
เอาพอแล้วล่ะ เทียนอะไรแกล้งได้
เอาวางลงวางลง
ติดอีกมันจะติดอีกเนี่ยนะพี่
เรื่องใครฆ่าไม่ตาย
เอาของขวัญสุดพิเศษเลยเร็วดิน เอาของขวัญเอาเค้กให้พ่ออยู่ในถ้วยนะเค้ก เอาแจกเร็วๆแจกเค้ก
โอ้
อันหนึ่งเอาน้องเมาอันหนึ่ง
อ่ามาหนึ่ง
ยังอีกมียังอีกมีของขวัญสุดพิเศษอะไรอีก
มันมีอะไรให้ผมอีกอ่ะ
เมาหลีกทางเมาหลีกทาง ดูนั่งลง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 
อะไรนี่อะไรนี่โอ้โหตื่นเต้นจริง
นี่ไปนี่
โอ้ยผมตื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ยังไม่มีอะไรแต่ในนี้กล่องเปล่า
มันเสียงอะไร อ๋อ ยังมันไม่มีของเปล่าเหรอ
เปล่าอะไรใช้นี่
ว้าว
ใช้นี่ใช้ ใช้จำเป็น แล้วก็ไอ้พวกกุญแจไว้ห้อยรถเวลาเปิดฟ้าเบียร์ดิ
โอ้นี่คือพวงกุญแจ
นี่
เป็นแล้ว
เพื่อคุณ
ว้าว
เปิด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 เสื้อเปิดเสื้อ เปิดเสื้อด้วยเออพ่อจะได้ดูสิดันว้าว
ซื้อเสื้ออะไรไหมผมเอง
พ่อแม่
ว้าว
พี่ป้อ
สวยจริง
แม่พี่จีอันนั้นน่ะแม่กินใช้ใช้ใช้ให้หมด
โอ้นี่นี่คือของขวัญที่พี่ให้พ่อใช่ไหม
มีอะไรบ้าง
อันอันนี้เงินเงินพี่จริงๆเงินจริง
แล้วน้องเม่าล่ะ
น้องมันไม่มีอะไรให้ มีแต่ขนมให้เนี่ย
โอ้น้องเม่ามีปีโป้ให้พ่อเหรอ
พี่จะเล่นนี้
โอ้ไม่พ่อหอมแก้มทีได้ไหม
จุ๊บแก้มจุ๊บแก้ม อ่ะเดี๋ยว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 โอ้โบเห็น
เมงเมงเอามาอีกครั้งหนึ่งจุ๊บแก้มพ่อ ครั้งหนึ่ง
โอ้จุ๊บเลี้ยวหลาย
เมงเมง
น้องเมาน้องเมามาหอมแก้มหอมแก้ม
พ่อน้องเมามากน้องเมามาก
หอมแก้มหอมแก้มเร็ว
จุ๊บตับพ่อก่อนจุ๊บตับก่อน ข้างหนึ่ง จุ๊บจุ๊บ เมงเมงกัน ว้ายพ่อก็รักเลย
คลิปนี้ครับพี่ขอจบไว้เท่านี้ก่อนคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่เนี่ยเซอร์ไพรส์งานวันเกิดพ่อแล้วครับพี่ๆที่ดูอยู่นะครับช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ